สวัสดีค่ะแม่แอน
กาย
อ่าวันนี้นะคะเราอยู่กันที่โรงแรมใหม่เอี่ยมชื่อ
โอ้โหมาเอี่ยมเลยเห รอ
Grand Center Point Sukhumvit 55 นะคะ
โอ
ต้องบอกว่าเพิ่งเปิดมาหมาดๆเลย
้ โอ้นี่กลิ่นใหม่นะหอมหอม
หอมสดชื่น นี่จะบอกว่าเดี๋ยวเราจะพาไปชมห้องพักนะคะว่าจะสวยงามเลิศหรูอลังีการแค่ไหนใช่
<laughs> เออ น่ต้องสวยมากแน่ๆเลยนะอ่ะ
แต่ว่าที่แน่ๆต้องบอกก่อนเลยว่าที่นี่มีจุดเด่นมากๆเลยก็คือ มีออนเซ็นด้วยค่ะ
โอ้ยออนเซ็นเหรอใครชอบแช่ออนเซ็นบ้างครับโอ้ยหนู
หนู
<laughs> หนูด้วยนะ
อ่าโดยที่เราไม่ต้องไปไกลถึงญี่ปุ่นนะคะแล้วออนเซ็นที่นี่ครบวงจรมากๆเดี๋ยว้เราไปชมห้องพักพร้อมๆกันเลยดีกว่าเนาะไป
เออแช่แช่ที่นี่ได้เลยเหรอ เฮ้ยจริงเหรอโอ ตื่นเต้นจังเลย อ่ะไปเลย
อ่า นี่นะออฟล็อบบี้เขาดูหรูมากเลยนะ
อืม
ตรงนี้ก็จะเป็นโซนแบบว่า
หรูหรามากเลย
ใช่ เช็คอิน
อืม
เช็คเอาท์ ค่ะ
เช็คอินเช็คเอาท์นะคะ อ่าเดี๋ยวเราขึ้นห้องพักชั้นอะไรคะ
นี่อะไรเนี่ย
นี่อะไรคะ
อ๋อ นี่ไง สปา
อ๋อ Let's Relax เนี่ยเหรออ๋อ
สปา ใช่แล้วอันนี้เดี๋ยว
นี่เป็นร้านขายของเฉยๆเออ ร้านขายของก่อนค่ะ
โอเค
เออแล้วไงคะ
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูห้องพักกันดีกว่าเนาะ
โอเคค่ะ แค่ลิฟต์ก็ดูหรูแล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะเพราะว่า
โอ้ดูสิคะโอ
ต้กแต่งโทนสีทองนะคะ
ลิฟต์มายังคะ
ลิฟต์มาแล้ว
อ่าขึ้นลิฟต์ไปพร้อมกันเลยนะ โอ้ ทุกอย่างดูใหม่
ใช่
ดูเอี่ยมค่ะ
นี่ต้องแตะคีย์การ์ดเพื่อความปลอดภัยนะคะ
อ่า อ๋อไม่งั้นเข้าไม่ได้นะ
แล้วห้องพักเราอยู่ชั้น ยี่สิบสาม สูงมากๆเลย
เหรอตื่นเต้นไหมคะเด็กๆโอเคค่ะ
ตื่นเต้น
ปิ้งปองถึงห้องแล้วจ้า
หนูเป็นช้างอ่ะ
โอ้ยมี ยังไงคะวันนี้เรา
ก่อนก็จะพากันมาคนละรอบ
ห้องพักของเราเป็นแบบอะไรคะหม่ามา
เป็นแบบ Family Suite ค่ะซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่า
อืม
Family Suite มันเป็นการเปิดสองห้องเชื่อมต่อกัน เป็นห้องแบบ Suite กับห้อง
อ๋อ
Deluxe ธรรมดา
โอเคอันนี้เราอยู่ในห้องดีลักซ์ก่อน
ห้อง Deluxe ค่ะ
นะคะโอ้ เป็นไงคะ
ต้องบอกว่าเป็นเตียงแบบว่าสองเตียงนะเตียงคู่
อ่าใหญ่บึ้มใหญ่บึ้มอ่า
ใช่ที่นอนชอบผ้าปูที่นอนแบบนี้มากเลย
ไก่ตกลัง
โอ้
อ่ะ มันรู้สึกสะอาดสะ
นุ่มสบาย โอ้ยที่สำคัญนะวิวเป็นไงคะวิว
วิวเมืองเลิศมากเลยค่ะ
อืมวิวเมืองนะ
โห ป๊าป๊ามาดูใกล้ๆหรือยัง
โอ้โหเป็นไงเป็นไงหน้าต่างอันนี้นะเปิดปิดแบบไฟฟ้าด้วยรู้ไหม
เหรอ
เออเนี่ยหัวเตียงเห็นไหมหัวเตียง
อยู่ตรงไหน เนี่ยเหรอ
หัวเตียงนี่ข้างล่างนี่กดสองอันนี่นะอ่ะอ่ะ
กดสองอันเลยเหรอ
เออ นี่สมมุติว่า
อันนึงม่านโปร่ง
เรา
อันนึงม่านทึบ
อ่านี่ไงมันจะค่อยๆลงมาทั้งคู่เลยอ่าก็คือเวลาถ้าเราจะนอนเราก็ปิดแบบทึบนี่เห็นไหมอันนี้ก็คือแบบทึบแล้วก็จะมีแบบ
ใช่ แล้วก็ปิดทึบใช่ แบบโปร่งเผื่อกลางวันเราแบบอยาก
แบบโปร่ง เออเห็นบ้างอะไรเงี้ยอ่ามาม่าเอาเอาไอ้ทึบออกกันละกันอ่า
ลดแสงลงมานิดหน่อย
อันซ้ายหรืออันขวาอ่าเห็นไหมเออ
ทึบนะคะ
เออก็จะลดแสงในห้องได้แต่ว่าก็ยังเห็นเมืองแบบรางๆนะคะ
ราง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 ใช่แล้วไปได้ค่ะมา
พาไปดูห้องน้ำหน่อยได้ไหมคะ อืมโซฟานี่ก็เป็นไงคะโซฟา
สบายไหม
ฮะโซฟาเป็นไงครับสบายเหรอครับหืมชอบไหม
ไกลเลื้อยแล้วเนี่ยไกลเลื้อยแล้ว
กายเลื้อยแล้วครับ
ห้องน้ำเนี่ยว้าวมีอ่างแช่ตัวด้วย
โอ้ มีอ่างแช่ตัวตรงนี้เป็นห้องอาบน้ำเหรอโอ้มี
ใช่แล้วค่ะมีแบบ rain shower มีอ่างอาบน้ำ
rain shower นะ เอ อ เกสเข้าไปทำไมครับเกสจะนอนเหรอครับ
เจ๊บอกจะนอนตรงนั้น
อ่า แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างล้างมือกระจกนี่แบบโอ้โหสะท้อนรอบทิศเลยนะเออเห็นซ้ายเห็นขวา
ใช่ เฮ้ยจะบอกว่าชอบแบบสไตล์ห้องเป็นแบบนี้นะมันดูให้ความรู้สึกหรูหรามากๆเลย
อ๋อหรูหรามากๆเลยอ่ะ
ใช่แล้วก็ที่นี่ใหม่เอี่ยม
แล้วยังไงคะอันนี้
ชักโครกค่ะ
ชักโครกค่ะ
จะบอกว่าไม่ธรรมดานะคะเป็นชักโครกแบบญี่ปุ่น
โอ้คือมันจะไงมันล้างก้นให้
ใช่มีน้ำมีน้ำล้างก้นมีน้ำล้างจุจิ
อัตโนมัติใช่ไหมอ๋อ อ๋อมีแบบผู้ชายผู้หญิงใช่ไหมโอ้ปรับได้หมดเลยนะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีเป่าแห้งด้วยนะมีเป่าแห้งด้วยนะ
โอ้ ฉีดเสร็จเป่าแห้งให้ด้วยโอ้โห
ชีเสร็จเป่าสบายค่ะ
ใส่กางเกงให้ด้วยไหมคะเนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้อง
แล้วก็ที่สำคัญ
เอามาม่าลองให้ดูเลยคะ
ฝารองนั่งคือมันอุ่นด้วยนะ
อ๋อเหรอมาม่าลองให้ดูได้ไหมคะ
ไม่อย่าดีกว่า
อย่าดีกว่า
คือต้องบอกว่า
ใครเคยไปญี่ปุ่นก็จะได้ลองใช้ดูเนาะ
ใช่ แล้วคือถ้าไปญี่ปุ่นอากาศมันหนาวมากใช่ไหมฝารองนั่งอุ่นๆเวลานั่งนะฟินมากเลยไม่ไม่ใช่แบบนั่งเย็นๆแล้วหดหมดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า ฟินมาก
เดี๋ยวเราพาไปดูห้องสองที่เป็นห้องสวีทธรรมดาแบบ
เอาเอาเด็กๆไปไหนแล้วอ่ะแอบไปดูแล้วเหรอ
นอนไปแล้วมั้ง
เอาไปไหนแล้วอ่ะอ่านี่เป็นห้อง
ว้ายใจหมดเลย เพื่อนห้องเลย
<laughs> ตกใจหมดเลย
เพื่อน
อ่าอันนี้เป็นห้องสวีทนะคะโอ้วิวเป็นไงครับหมามะ
ใช่ค่ะ วิวแรกค่ะเพราะว่าตรงนี้เป็น
โอ้วิวเมืองกรุงเทพเลยนะโอ้
ด้วย
อันนี้เป็นที่โซฟานั่งเล่นนะคะพร้อมทีวี
ใช่ อันนี้เป็นห้องนั่งเล่นก็จะเป็นโซฟาหนึ่งชุดมีโต๊ะทานอาหาร
โอเค อ๋อมีโต๊ะทานอาหารด้วยค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญมีห้องครัวด้วย
โอ้ดีจังเลยโอ้
มีห้องครัวมีเครื่องซักผ้า
อ๋อ เออเด็กๆตื่นเต้นกันมากเลย
มีเตาอบด้วยนะ
ฮะ เตาอบด้วยเหรอคะ
ใช่แล้ว
โอ้ยงี้เราก็อบขนมได้ดิ
ทำไม่เป็นค่ะ
ทำไม่เป็นก็มีเครื่องมือแต่ว่าอบไม่เป็นนะคะลองเปิดตู้ดูได้ไหมคะมีอะไรคะ
เปิดตู้อันนี้เป็นปลั๊กไฟแล้วก็เป็นถ้วยชาม
อ๋อนี่เป็นอะไรคะ จานชามถ้วยชามใช่ไหมคะ
เผื่อแบบใครมาอยู่นานๆมาทำธุระกรุงเทพอยากได้อารมณ์เหมือนอยู่บ้านเราก็ล็อกห้อ้งนี้ได้
โอ มีกระทงกระทะด้วยนะคะ
ใช่แล้ว
กระทะอันนี้ไว้ตีหัวคนใช่ไหมคะ
เดี๋ยวตีป๊าป๊าก่อนเพื่อน
ไม่ใช่ค่ะอ่าตู้เย็นใหญ่บึ้มค่ะ
แล้วก็มีน้ำกับน้ำร้อนกระติกน้ำแข็งชากาแฟ
อ๋อ มีครบครบถ้วนเลยนะคะโอเค้
นี่ค่ะ ใช่แล ว ตู้เย็นก็ใหญ่มาก
ตู้เย็นก็ใหญ่บึ้มค่ะใหญ่บึ้มอืม
แต่ว่าอ่ะอันนี้โอ้ยช่องแช่แข็งใหญ่มากเลยอ่ะชอบชอบชอบ
อะไรคะ โอ้ โอเคเลยมีโต๊ะทานอาหารให้ด้วยนะวิวก็จะสวยงามมากทานอาหารตรงนี้
ชมไปกินไปชมวิวไป
โอเคค่ะอ่ะต่อไปค่ะต่อไป
โอ้
ด้านซ้ายนี่น่าจะเป็นเป็นอะไร
ไหนห้องน้ำ
อันนี้อ๋อเหมือนกันเหมือนกับห้องนู้นนะคะ
ห้องน้ำเหมือนกันเลยใช่ไหม
เหมือนเหมือนกันเป๊ะค่ะอ่ะงั้นไม่ต้องดูอ่ะอ่ะอันนี้เป็นห้องอะไรคะ
อ่าเหมือนกันเป๊ะเราไม่ต้องดูเนาะ ห้องนอนค่
ห้องนอนเหรอคะโอ้
ชอบห้องนี้จังเลยหน้าต่างเยอะ
ห้องนอน ทำไมคะ หน้าต่างเยอะอ๋อ
ใช่เพราะห้องตรงนู้นก็โค้งแบบเก้าสิบองศา
อ๋อดีจังเลยเอากายครับกายเลื้อยเหรอครับกาย กายทำอะไรครับกาย
ไกลจะนอน
กายจะนอนแล้วเหรอครับโอ้โหตกใจแล้วโอ้ เออเป็นไงคะ
น้องเรามา
เป็นไงคะห้องดีไหม
หลับหลับหลับ
อ่าเอาเป็นไงคะ กายเป็นไงครับชอบไม่ชอบครับ ชอบเหรอครับโอ้
สบายไหม
แล้วเกสเป็นไงครับโอ้เกสชมวิวเหรอโอ้ เสียวไส้ใช่ไหมมันสูงใช่ไหมนี่จากชั้นยี่สิบสาม ดีไหมคะห้องนี้
ดีแต่ว่าหนูจะมุดเป็นบ้านแมวอ่ะ
อ่ะบ้านแมวไงคะเอ้าเฮ้ยเข้าไปได้เหรอ
ไม่ได้มั้งขาขายาว
อ่าที่นี่นะยังมีสระว่ายน้ำมีบ่อออนเซ็นด้วยเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันอีกทีนึงนะโอเค่
ใช
อ่าพักผ่อนก่อนพักผ่อนกัน
หลังจากเดินดูห้องกันเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวแอนจะพาเดินดูชั้น F เป็นชั้นของการรวม Facility ต่างๆนะคะที่ใช้ในโรงแรมเลย
อ๋อค่ะ ข้างหลังคืออะไรคะเนี่ย
คือห้อง Social Room จ้า
Social room เหรอคะโอ้
เดาว่า
ไหนเปิดยังไงคะเนี่ยไม่เห็นมีประตูเลยค่ะ อ่าเปิดไงคะเอ้า
นี่ไง
โอ้ใช้ดันเอาเหรอคะ
ใช่อ่า
อ๋อ อ๋ออันนี้เป็นเป็นประตูทั้งสามบานเลยนะคะ
ใช่ใช่ Social Room เนี่ยเดาว่าเป็นห้องที่เอาไว้มาแบบนั่งคุยงานพบปะสังสรรค์
เนี่ย เป็นไงคะ อ๋อ
นั่งเอกเขนก entertain
โอ้สวยจังเลยอ่ะดูสิโอ้โซฟา
อ่ะ จะมีหนังสือให้อ่าน
ฮะ อ๋อถือให้อ่านนะคะ
เนาะ ใช่แล้ว
โอ้โซฟาสวยจังเลยค่ะกาย
สวยไหม
ฮะ สวยไหมคะเกตอื
โซฟาสวยมากเลยอ่ะ
มโอเค
อยากแบบว่า
นี่มีหนังสือให้เด็กๆอ่านด้วยนะ
ใช่
นี่ไงนี่ไง เออนี่
คือเหมือนเป็นห้องอเนกประสงค์เนาะทั้งอ่านหนังสือนั่งคุยงานปะถะ
อื มได้หมดเลยใช่
แต่จะบอกว่าคนที่จะเข้ามาโซนนี้ได้คือต้องมีบัตรห้องพักนะคะเพราะเวลา
อ๋อต้องเป็นแขกที่นี่ค่ะ
จะติดขึ้นมาต้องใช้บัตรหน้าเหมือนเวลาจะขึ้นห้องพักปกติ
อ๋อค่ะอืมชั้นนี้มีอะไรอีกคะนอกจาก
ไปเดินมาดูห้อง social room เนี่ยมีสองห้องนะอันนี้เป็น
โอเค ห้อง
social room หนึ่ง
โอเค
ก็จะเป็นเน้นไปทางโซฟาเก้าอี้นั่งเอนสบายๆ
โอเคค่ะ
แต่ว่า social room สองเนี่ย
เป็นอะไรคะ
เมื่อกี้ชแวบมานิดนึงมีโต๊ะเหมือนโต๊ะสามารถทำงานได้
อ๋อ ห้องประชุมค่ะห้องประชุมอืม
ใช่เผื่อประชุมงานได้อะไรที่จะดูเป็นทางการขึ้นนิดนึง
อืม โอเค อ่าแล้วมีอะไรอีกคะอ่า
ต่อไปเป็น fit club ก็เป็นฟิตเนสค่ะฟิตเนส
ฟิตคลับแปลว่าอะไรคะ อ๋อฟิตเนสเหรอคะโอ้ เดี๋ยวไปดูกันค่ะอะไรคะเกส เฮ้ยถ้าไม่มีไม่มีชุดห้ามห้ามเล่นนะลูกโอ้ตรงนี้เป็นเป็นฟิตเนสใช่ไหมคะโอ้
ใช่ก็จะมอง
โหเป็นวิวสระว่ายน้ำด้วยหมอมี่เห็นไหมเห็นไหม อืม อืม อะไรครับกาย
สบาย
ไม่สบายเหรอมาม่ากายเป็นไรครับ
ตัวร้อนค่ะ
ตัวร้อนเหรอครับอืม
นี่มาแบบว่าเช็ดตัว
เป็นไข้เหรอ
ตัวร้อนไข้สูงเลยสามเก้ากว่า
ว้าย เออ
เขาบอกว่าวิธี ที่ หลายหลายแม่แม่หลายคนเขาแนะนำเขาบอกให้ลงแช่น้ำอุ่นจัดๆเลยเนี่ยจะได้เหมือนการเช็ดตัวไปในตัวก็เลย
อืม
มาอยู่โรงแรมพอดีอ่างใหญ่
ก็เลย
แช่น้ำอุ่นเช็ด
แช่เลยเนาะ หนูจะหายไหมเนี่ยเราต้องออกจากโรงแรมไปโรงพยาบาลไหมครับ หืมต้องออกไปโรงพยาบาลไหมครับกาย ฮะ
ปิดก่อนปิดก่อน
แย่เลยนี่อืม
มือจับไว้
หวังว่าจะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย